สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้กับวันที่สอง วันที่สอง ที่มาเที่ยว ทางร้านภาคอีสานนี่คือเขาเหรอนะคะที่เป็นทางการแอลถูกยหมดหมดหมด ต้มเพลงพี่น้อง ไปทางไหน โอ้ไปเที่ยวเนาะหมวกอ่ะ โอ้ยโอ้ยลมลมอันพี่น้อง บ้านวันที่ค่อย อันรีวิวของพักเนาะอัน เป็นบ้านรับได้ลอยอยู่ แต่ว่าพักนะเดี๋ยววัน เมื่อกับเมื่อรับคนไทยอ่ะ ไทย ไทย แต่ว่านี่เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตอนนี้เนาะตอนนี้ได้ตอนแรกว่าจะมาตกป่าล่องตกป่าแต่ตอนน้องหมู่บ้านแต่ล่องไปหน่อยนึงว่าได้ป่าที่บ้าน คนนักแท้บนขาที่ก็อาการมันมี คือเข้ามันไม่ได้ แต่ว่า ไม่ได้เขาเอา กลับไปไว้ แต่ว่าไอ้ของ น้องจะต้องไปต่อ เก็บไปให้ทางไหนเนาะใส่ปี มันจะเลือกไว้เนาะเพราะว่า ไอ้ผัก มันมีเต่า ที่ตัวดีเนาะต้องการ เดี๋ยวอันเบิกเนาะ เดี๋ยวตอน ผักผม เตยเนาะ แต่ว่าพูดละคนกับเอิญแต่ อะไรแต่เอิญเราไปน้องนะเอากัน เขาเอิญมาหอมทะเลล่ะเนาะเอิญมาทะเลล่ะเนาะ ไปพี่น้องเบิ่งมันกันกันคลิปนี้ก็สิ ต่อที่เหงาเนาะมาเดียว ไอ้ท้ายนั่นท้ายนี่เอามาฝากพี่น้องหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะแต่ เจอปัก ทางรัก ไปยังไม่เรียนกับพี่น้องเพราะว่า ถ้าอยาก ไปเที่ยวคือต้องไปเที่ยวเมืองไทยเนาะเมืองไทยพี่น้องเขากะไปเที่ยวจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ไป ทั่วเนาะ ไปทุกพื้นที่เราไปแล้วแต่มีโอกาสพวกแฟน เพื่อนเราเนาะมีบางที ก็ แต่กับ สองข้างมือเนาะเมื่อนี้ มือพอ ไอ้ก็มันตัดกับพี่น้องกันรถพัดอันนี้รอบพัด อย่างเนาะ ไป โอ้ ไปปัดน้ำ มาก่อน บ๊ายบาย ยอดมันอ่อนๆเนาะ แต่ว่ามันออกดอกเบิดแล้วแหนงมันบอก ใช่ไหม นี่เนาะเอาไปพัดไหม ไอ้เดี๋ยวก็มากินผักเนาะ ต้องซื้อผักเลย ผัดกินซะบ่มื้อแลง แต่ว่า เนาะ บ่ไปหลายดอกมันแก่แล้วพี่น้อง เอาไปจักผัดหนึ่งเนาะผัดใส่น้ำมันหอยเอ้ยผัดไอ้หยังบ่ก็ลวกก็สิบ่ลวก ลวกกินแจ่วเนาะ โอ้มือบ่ไปนำ โอ้เก็บบ่ถือมันแก่พี่น้องดอกมัน เกี่ยวย่างละน้อยล่ะหาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าตัวนี้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เห็นไหม นี่ก็แก่เบิดละมั่งก็สิหา เอาหมองมันอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินเอเดียวว่าพี่น้องโอ้ ถุง เนี่ยพี่น้องนี่อีกชนิดหนึ่งก็ มันส่วนมากมันก็สิมีสองแบบเนาะสองแบบสามแบบ ตัวผู้ตัวแม่โอ้ยแก่จนเป็นหน่วยก็มีละมั้งเป็นหน่วยบ่แม่นหน่วยมันบ่ หน่วย โอ้บ่แม่นมันเป็นเพี้ยเนาะขอดๆเนาะ เห็นบ่ค่ะ ผักขมทะเล อ่ะเรียกเบิ่ง เรียกเอาหม่องอ่อนๆเนาะ หม่องงามๆ โอ้ยพี่น้องเห็นดงมันบ่ ดงผักดงผักดงผักขม เฮ้ย เอาผักบุ้งฝรั่งเห็นบ่ค่ะเฮาจอบเบิ่งบ่ ฝรั่งมาอาบน้ำพี่น้องอาบน้ำทะเลเด้อ มาอาบน้ำยามมื้อเช้าเนาะ เอา นี่ เนาะ แซ่บเด้อค่ะไปต้มจืดเนาะแซ่บแซ่บ ไปลวกก็แซ่บเนาะ ลวกจิ้มป่นจิ้มแจ่วก็แซ่บเวอร์เด้อพี่น้องอันผักชนิดนี้เนาะ ผัก ตามธรรมชาติ ไอ้เดาก็สิเรียกเอา พยายามหาอันมันบ่เป็นเพียเนาะโอ้ย เอา เด็ดเบิ่ง เนาะ งามบ่พี่น้อง ใส่ก้อนหินพี่น้อง <laughs> โอ้ย หลายๆ ต้องเรียกเอาพี่น้องโอ้แต่ว่ามันอวบเนาะ มันอ่อนมันออกดอก เก็สิเก็บใส่ถุงไปก่อนเนาะ ยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องสิอยู่จักมื้อ เฮ็ดเดียวเลย อยู่โดนบ่ได้ดอกคิดฮอดอันบ้านเพราะว่าอันมาจั่งซี้กะ ไปเที่ยวหาหมู่บ่ได้มันบ่ว่างไปเนาะเฮามาเที่ยว ได้ ออกดอกแล้วพี่น้อง หาหมู่มันบ่ออกดอก ไม่เที่ยวโลด ส่วนมากก็หาเก็บเอาแต่ สมัยกี้เอาแต่ยอดมันเนาะ นี่ค่ะมาเบิ่งทางนี้ หมุนกล้องอย่างเร็วเลยอ๋อพี่น้อง เดี๋ยว มาเก็บผักเด้อ มันอวบหลาย ไอ้บ่เป็นมันหลายๆพี่น้องเลย มันออกดอกแล้ว เอา เก็บได้หลายปานใด เดี๋ยวหลายปานใด บ่มีคนเก็บไปกินแน่วะ ของแซ่บของนัวกะดอกก็บ่เก็บเนาะ นะไปหาอวบๆไปทาง ทำต่อหม้ออู้ แก่เบิดแก่เบิดพี่น้อง เก็บบ่ซักแม่งนำโอ้ คือมาร้ายโพดโพเถอะเนาะ อันนี้คือสิออกดอก ออกดอกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็นี่นะบ่มีดอก เนาะ เป็นบ่คะพี่น้องคะ โอ้ ยืนอยู่ทั้งโขดหินนะพี่น้องอัน ย่านมื่นโอ้ย ก็สิเลาะ แหนงอันมันบ่ออกดอกเนาะ โอ้ยพี่น้อง ย่างยากมันอยู่ทั้งย่างน้ำโขดหิน โขดหินโขดหิน โอ้ย เห็นไหม อ๋อ เก็บเอายอด ผัก ให้กินได้พี่น้องเห็นบ่คะ มัน สายพันธุ์เดียวกันน่ะล่ะมันเป็น ญาติพี่น้องกันพี่น้อง <laughs> ก็ โอ้ยอ่อนรัวๆเลย เนาะ มาเด็ดเอา มือไปกล่องไปนำบ่ เอา ได้ดอกมันมานำพี่น้อง โอ้ยเห็นได้นี่ ไปหาหมองว่ามีดอกเนาะ โอ้ลืมเปิดกล้องพี่น้อง เอา เพราะว่าเวลาโดดกันจากก้อนหินแต่ละ กอกก็ต้องมีกล่องเนาะพี่น้องเนาะเพราะสั่นญาติพี่น้องตาลายไหมโอ้ย ต้นนี้ไหมโอ้ยมันหลายคักแต่พี่น้อง โอ้ยใส่เดี๋ยวเก็บเนี่ย ว้า นี่ <laughs> มาพ่อดงผักขม หรือว่าเขาเอิ้นผักอีหยังกระทายผักกินได้ เนาะครับพี่น้องนะ เอิ้นผักอีหยังอะภาษานี่ก็เอิ้นอีหยังอะ ซัน ภาษาลาว อีหยังนี่ล่ะจำบ่ได้แล้วเนาะพี่น้อง ลงไข่ ผักทะเลล่ะ ผักริมหาดเนาะโอ้ นี่ค่ะ ปั๊บ มันมีตัวผู้ตัวเมีย นี่แล้วก็มีสีนี่น้ำหอมพี่น้องเลยนี่เห็นบ่สีม่วงๆเนาะ คือว่าคือแก่เถอะ เฮ็ด อ่อน เนาะ ตอนมันโหลด คืออวบแท้ แซ่บเด้อพี่น้องคะผู้ใดบ่เคยกิน ต้องลอง ลองแล้วจะติดใจ เนาะ โอ้ยหงายหลัง พุ่น พุ่นเป็นดงอยู่พี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่นไปทางพุ่นยังอ่อนๆอยู่น้ำหาดเนาะ เออ เอา สิได้ไปตัดออกแล้วหมู่มันอันกล้องย่างซ้ายไปซ้ายมาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวก็สิข้ามไปนี่ละ เออ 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 อันคันย่างลงไปอันสิบ่ตกบัวติมันเป็นอันนี้เนาะ บ่ ทะเล ตาย เห็นบ่ค่ะงามงาม พุ่นน่ะยาวเบิดพุ่นล่ะอันเขียวๆนี่แม่นเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นสุดลูกหูสุดลูกตาเอ้ยมาทางนี้กะโอ้ โอ้ล่ะไปทางพุ่นละมองผักเนาะ เฮ็ดจังได๋ ค่ะเอา ขาย่างทดลองลงมาก่อนพี่น้องเอ้ยหม้องนี้แม่อวบดี ว้า โอ้ โอ้ นี่ทะเลแห่งอวบพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่หม้องพุ่นบ่กลัว งามพอพี่น้องเอ้ยเก็บผิดหม้องเก็บผิดหม้อง เนาะ เฮาเก็บหลายเนาะโอ้ยอวบเลยเอากล้องไปนำแน่กล้องไปนำแน่โอ้ยปานมาปลูกไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ งามคัก อวบๆอึ้มๆโอ้ พี่น้องเนาะ ลมแรงแรงโอ้ยผัดเนาะผัดผักบุ้งไฟแดงบ่เด้อ นี่ มันอวบผักเงี้ยวๆ เนาะ โอ้ยอ่อน อ่อนคัก โอ้ยหมูแห่งอยากกินอยู่ นี่ ว่าเขามาเที่ยวไหม <laughs> ที่ได้ลวกไว้เนาะพี่น้อง ลวกใส่ตู้ฟิตไว้เนาะ ลวกไว้แล้วค่อยไปต้มไปผัดเนาะ ปลาน้ำบ่พี่น้อง ให้เดี๋ยวผ้า เก็บ <coughs> งามขนาดโอ้ยหันมาทางนี้ไหม เอ้ยทำอะไรดี หอมอ่อนเลย นี่ไหมกรอบดีแท้ อันนี้ม่วงๆไหม เนาะ เอาสีม่วงๆ เก็บอย่างเดียว ย่าง ย่าง โอ้ หาต้นอวบๆพี่น้อง มันหลายหลาย เก็บไปบ่เป็น เก็บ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 ค่ะพี่น้องคะ เก็บซอยแน่ มันคือหลายโพดโพดแท้ เป็นดง เออห้าวเอาห้าวเอา เอาจักถุงเนาะ น่าได้ไปฝากหมู่นำ ได้ยินบ่โอ้ย กล้องก็บ่ได้ไปนำเนาะ มาค่ะ สุดยอด โอ้ย เอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนนี่เบิ่งก่อนนี่เบิ่งก่อนนี่พี่น้อง ว้า หักมันพี่โลดเนาะปึ๊บพูดอะไร สุดยอดนี่ อวบๆเลย โอ้คุณแม่เอาบักย่างยาวเลย ตามรักเดี๋ยวค่อยเด็ดยาวเนาะแต่ว่าขันต้นได้อ่อนนี่ หักบักย่างยาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากล่องบ่มานำพี่น้องเอ้ยเอาก่อนนี่ล่ะ มันเล่นใช้แต่โดนแล้วกล่องมันเล่นใช้พี่น้อง กรอบหักปัวๆเลย เห็นบอกค่ะต้นมัน พี่น้องเห็นน้ำบ่ เบิ่งมันแตกเบิ่ง น้องเห็นน้ำบ่ หักเนาะ หักยาวๆนี่ขนาดหักยาวยังกรอบเลยพี่น้องมา สองคืบ ลองหักยาวๆ แล้วพี่น้องเบิ่ง ม่วนเลย ใส่ถุง เนาะ เด็ดเอาเด็ดเอา โอ้ย ปานว่าเจ้าของปลูกไว้ ผักธรรมชาติปลอดสารพิษพี่น้อง ของปลอดสารพิษนี่มันแซ่บเนาะ ได้ยินได้แต่ว่าพี่น้องลมก็แฮงเนาะ ออกมาข้างนอกจักหน่อยเนาะ ตั้งกล้องบ่นี่ ตั้งกล้องเก็บลุยๆเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มา จะเอาบันไดพี่ ไป เก็บคราวเดียว เฮ้ เก็บคราวเดียวพี่น้องเอ้ย ไป ดองเห็นนำบ่ เก็บผัก เก็บผักพี่น้อง ตั้งกล้องไว้ เก็บอย่างเดียวบัดทีนี้ อวบๆ อึมๆ โอ้เนาะ งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เก็บค่ะ เก็บผักบุ้งประเทศเดนมาร์ก ผักขมเดนมาร์ก เอ้ย จักสิเอิ้นผักอิหยังพี่น้องเอ้ย เอิ้นผักเดนมาร์กเนาะ ผักปัง เอิ้นผักหยัง แซ่บนัว โอ้ย พี่น้องมาเฮ็ดนำนัก ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ อยู่นำพี่เด้อ โอ้ย ลม โอ้ อ่อน อ่อนขนาดพี่น้อง หักก๊อบก๊อบ พู้นล่ะ เหล่ามาเป็นพวงเลย โอ้ แซ่บ เด็ดแล้วก็อยากกินเด้บัดทีนี้พี่น้อง หักปัวปัว อ่อนอวบอวบ โอ้ หลาย โอ้ คิดฮอดหมู่ คิดถึงเพื่อนๆ สายเก็บผักนำกัน เอ้ย เดี๋ยวพาเก็บผักเด้อพี่น้อง อันลองใส่ไมโครฟอนตั้งกล้องไว้นี่ พี่น้องสิได้ยินบ่ มีคนจ่มว่าได้ยินเสียง SL บ่ โอ้ ตัวนี้ไหม เห็นไหม เนาะ โอ้ย เจอผักตัวใหม่ ผักนี่แหม คืองามแท้ ฮะ อุ้ย มาเด้อ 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 เอ้ย เดี๋ยวพาเห่าแล้ว เห่า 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 โอ้ย หลาย หลาย ฮะ พูดอะ อันยังไม่ได้เต็มถุงอยู่พี่น้อง ฮะ อันลองใส่อันนี้เบิ่งนี่ไหมอันจักมันติดหรือบ่ติด แต่ว่าอันสีเขียวเครื่องนึงเนาะ ไปต่อค่ะพี่น้อง ไปต่อดีบ่เอ้ยคลิปนี้สิแยกตั้งหากเด้อพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาวอันคลิปเก็บผักนี่เอ๊ะเดี๋ยวเสียวลงตั้งหากเนาะ สวัสดี เพื่อนๆทุกท่านอันคลิปเก็บผักกัน ผักขมทะเล คลิปนี้ เอ๊ะเดี๋ยวก็สิ ถ่ายลงตั้งหากเนาะบ่เอาร่วมกันก็อันคลิปต่อไปเที่ยวไปหยังเนาะเพราะว่า มันสิยาวเนาะ แต่พี่น้องก็สิรำคาญเนาะก็สิตัดเอาเฉพาะอันเก็บเนาะพี่น้องเนาะเก็บผักแล้วก็ ไปถ่ายรูปนำเนาะ พี่น้องว่านำบ่ แซ่บเนาะ <laughs> คือสิเอาลงนำกันโลดเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะว่าไปทะเลพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องเนี่ยโอ้ย สุดยอดเลยเดี๋ยว อ่อน อ่อนขนาดเลยนี่ เนาะ โอ้ยเดี๋ยวก็อยากกินแต่ประเทศนี้ ห้าวโลด นี่ งามโพดงามโพ บักโม่บักแตง บักแตงกวาแตงไทย โอ้พี่น้องเอ้ย เนาะ ผัดต้มจืดเนาะ เฮ้ย อวบๆเลยเนาะบัดไปเก็บทั้งต้นมันยาวๆออกดอกวันแม่นี่บ่ทันออกดอกอยู่ พี่น้องว่าน้ำบ่ให้เดี๋ยวก็สิหาก่อนนี้เนี่ย มวนกบอยู่ในดงผักป่าผักตามธรรมชาติเดี๋ยวผักทะเลเด้อพี่น้อง ผักทะเล เดี๋ยวสิใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาแดนอันไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะอันพ่อซื้อหยังก็ใส่มันซื้อนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่มันเป็น ผักตัวเดียวกันเนาะก็สิเอา ใส่ให้พี่น้องเบิ่งโอ้ ลายไปบ่เป็น เอามันเต็มถุงรถ เนาะลวกแล้วก็น้อยเดียวยบเด้อ ไปผัดเนาะ อยากกินผัดผักบุ้งไฟแดงผักกระเฉดไฟแดงโอ้ยแซ่บหลาย แซ่บนัวโอ้ ผักเอาอ่อนอ่อนอ่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย มัวแต่ไปเก็บหม่องมันมีดอกอยู่หม่องนี้กำลังอ่อนๆ เนาะ เห่าเอาเห่าเอาพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ อ้วซั่วเลยนี่เอา เห็น อัน สาวติ๊ก เก็บอยู่มื้อนั้นก็เลย เนาะ ส่วนมากอะชาวไทยในต่างแดนก็หาอยู่หากินแบบนี้นะเนาะ ของฟรี ประหยัดเงิน ได้อีกพร้อมเนาะ เรียกเอา สวยงามตาม ธรรมชาติ ก่อนนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเด็ดบ่ ปั๊บโอ้ยหัวคือเก่าหันมาทางโตก่อยาวๆ โอ้ผักอันนี้ไหม เอามันคือผักอันนั้นแหละมันกินได้บ่นี่ เอา มันแม่นตัวเดียวกันบ่ นี่ไหม พี่น้อง นี่ไหม มันคืออวบแท้ มันกินได้บ่ล่ะ ตัวนี้คือบ่เคยเห็น เฮ้ยอยากมีซื้อเด้อบัดทีนี้ อ๋อ ไหม มันแม่นตัวเดียวกันก็ตัวอีกตัวยังบ่แต่ว่าอยู่นี่มันคือต้นยาวต้นอวบแท้พี่น้อง เฮ้ยได้ยินได้แล้วบ่ โอ้ยหันมาตั้งพี่ก็หักโปะหักโปะ หักโปะหักโปะโอ้ยหักโปะหักโปะ เนาะ หักก็มาโหลด มันหลายหลาย เนาะ เห็นบ่คะพี่น้อง หักอย่างเดียวเลย พันนี่หลายขนาดเลยพันอันใบใหญ่ๆน้อยๆเนาะ หมุนกล้องกันนะพี่น้องตาลายเบิดเนาะ หาเก็บน้ำมันนี่ดอกมันค่อยอวบดี นี่ ไข่มัน ก่อนอ่อนอยู่เนาะ ว่าน้ำบ่พี่น้อง เห็นไหม โอ้ได้กินสาหร่าย หมุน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 อะไรบ่งามบ่เอาเนาะ อู้ พอละพี่น้อง
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can let